ตอนที่ ยี่สิบสาม ทุกข์ ทุกข์ คือผลิตผลหรือรางวัลของการเกิด ที่จะต้องได้รับทุกคนโดยไม่มีทางปฏิเสธ ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ก็ตาม แต่ในทางตรงข้าม ทุกข์นั่นเองคือประตูออกจากสังสารวัฏ ทุกข์เป็นผลิตผลของการเกิด ไม่ได้เป็นปัจจัยทำให้ต้องเกิดชาติใหม่อีก โดยสภาวะแล้วทุกข์เป็นความจริงอันประเสริฐสำหรับผู้มีปัญญา เพราะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้เห็นแจ้งในทุกข์เข้าถึงมรรคผลนิพพาน แต่ทุกข์เป็นความจริงอันโหดร้ายทารุณสำหรับคนเขลาและผู้ที่ยังหมกมุ่นในกามคุณ เพราะจะเป็นปัจจัยชักนำให้เขาทำความชั่ว และตกล่วงลงสู่อบายภูมิทั้งสี่หลังจากตายแล้ว คำว่าทุกข์เป็นภาษาบาลี แต่มีการนำมาใช้ในภาษาไทยนานแล้วจนรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเป็นภาษาของตัวเองไปแล้ว คำว่าทุกข์ตรงกับคำในภาษาไทยว่าทรมาน เราเลยมักใช้ควบคู่กันว่าทุกข์ทรมาน คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วหรือประสบแล้วทำให้รู้สึกอึดอัดทรมาน กระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุข จึงนิยมแปลทุกข์ว่าทนได้ยาก ซึ่งมีสภาพเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับสุข คือสบายไม่ต้องทน ถ้าความสุขเปรียบด้วยสีขาว ความทุกข์ก็เปรียบด้วยสีดำ ถ้าความสุขเป็นสิ่งที่เราชอบ ความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่เรารังเกียจ เราไม่ชอบสิ่งใด ไม่ชอบสภาวะใด นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านจำแนกทุกข์ที่บุคคลจะต้องประสบเมื่อเกิดมาแล้ว โดยรวมมี สิบเอ็ด อย่าง คือ หนึ่ง ชาติทุกขา ทุกข์เนื่องมาแต่การเกิด คำว่าการเกิดเป็นทุกข์นี้ หมายถึงการได้อัตภาพที่เป็นธาตุสี่ ขันธ์ห้า ทุกข์จากการเกิดจึงหมายเอาตั้งแต่วินาทีแรกที่วิญญาณไปปฏิสนธิในครรภ์มารดา เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการได้อัตภาพ สำหรับผู้ที่มีปัญญาแก่รอบแล้ว ย่อมเห็นชัดเจนว่าการได้อัตภาพที่เป็นธาตุสี่ ขันธ์ห้า ก็คือการได้ก้อนทุกข์นั่นเอง เพราะถ้าไม่มีการเกิดย่อมไม่มีอัตภาพ ไม่มีอัตภาพย่อมไม่มีอายตนะและผัสสะ เมื่อไร้ผัสสะ ทุกข์ทั้งปวงย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ นี่คือความหมายของคำว่า ชาติปิทุกขา แม้การเกิดก็เป็นทุกข์ เพราะมีนางพญาปลวกตัวเดียว จึงมีปลวกอื่นเกิดตามมาอีกมากมายฉันใด เพราะการเกิดอย่างเดียว จึงมีทุกข์อื่นเกิดตามมาอีกมากมายฉันนั้น ด้วยเหตุนี้เองจึงมีคำกล่าวว่า อริยบุคคลกลัวเกิดไม่กลัวตาย ส่วนปุถุชนกลัวตายไม่กลัวเกิด สอง ชราปิทุกขา ทุกข์เนื่องมาแต่คำว่าแก่ คำว่าความแก่เป็นทุกข์ ก็ไม่ได้หมายความว่า ความแก่เป็นตัวทุกข์ แต่หมายถึงความแก่เป็นภาวะที่ร่างกายเสื่อมสภาพ เมื่อร่างกายเสื่อมสภาพแล้ว ก็เหมือนรถเก่าอายุหลายสิบปี ที่ต้องซ่อมปะผุอยู่เรื่อย รถเก่ายังมีอะไหล่เปลี่ยน แต่สังขารแก่จะเอาอะไรที่ไหนมาเปลี่ยนเล่า เมื่อร่างกายเสื่อมสภาพแล้ว จากที่เคยแข็งแรง ก็เริ่มอ่อนแอขี้โรค เดินเหินไม่สะดวก เจ็บนั่นปวดนี่สารพัด หูตาก็ฝ้าฟาง ใช้งานไม่สะดวก ทำให้เป็นทุกข์หนักหนากับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน นี่แหละ คือความหมายของคำว่าชราปิทุกขา แม้ความชราก็เป็นทุกข์ สาม มรณัมปิทุกขัง ทุกข์เนื่องมาแต่ความตาย ความตายก็เป็นทุกข์ มิได้หมายความความตายเป็นตัวทุกข์ แต่หมายถึงความตายเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย เช่น สำหรับคนบาป เพราะการตายเป็นเหตุให้ต้องประสบทุกข์ในอบายภูมิ คนที่มีสิ่งต้องห่วงกังวลมาก การตายจะทำให้ทุกข์จนนอนตายตาไม่หลับ สำหรับคนที่รักชีวิต เพียงคิดว่าตัวเองจะต้องตาย ก็เป็นทุกข์จนนอนไม่หลับแล้ว สำหรับคนผู้มีคนรักอยู่ข้างหลัง การตายเป็นความทรมาน เกินจะหาสิ่งใดมาเปรียบได้ ก่อนตายสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นคงเกินบรรยาย นี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่ามรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ สี่ โสกะ ทุกข์เนื่องมาแต่ความโศก ความโศกจะก่อเกิดมาจากการจำพราก จากบุคคลหรือสิ่งอันเป็นที่รัก ทั้งเพราะบุคคลหรือสิ่งอันเป็นที่รักจากไป หรือเพราะบุคคลเป็นฝ่ายจำพราก จากบุคคลหรือสิ่งอันเป็นที่รัก ความโศกจะมีลักษณะแห้งเหี่ยวใจไร้ความหวัง เสมือนต้นไม้เหี่ยวเฉาเพราะขาดน้ำ จะแสดงออกทั้งสีหน้าแววตาและการใช้ชีวิต สภาพของการแห้งเหี่ยวใจนั่นแหละ คือทุกข์เพราะความโศก ห้า ปริเทวะ ทุกข์เนื่องมาแต่ความคร่ำครวญ การร้องไห้เป็นเพียงการแสดงออกทางกาย เพราะถูกทุกข์บีบคั้นอย่างหนัก อาจเป็นทุกข์กายหรือทุกข์ใจหรือทั้งสองอย่างรวมกัน ตัวผู้คร่ำครวญเองก็เป็นทุกข์ บุคคลผู้เห็น ก็เกิดทุกข์เพราะความสงสาร หก ทุกขะ ทุกข์เนื่องมาแต่ร่างกาย เช่น ความหิวโหยเพราะขาดอาหาร ความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ความเหน็ดเหนื่อยจากการประกอบการงาน การมีอิริยาบถที่ไม่สมดุล ความเจ็บปวดจากการถูกทำร้าย การเผชิญกับภัยสงคราม หรือสภาพอากาศที่เลวร้ายเป็นต้น ความรู้สึกเป็นทุกข์เหล่านี้รวมอยู่ในคำว่าทุกข์กาย เจ็ด โทมนัส ทุกข์เนื่องมาแต่ใจ เช่น ความโหยอาลัยอดีตที่ล่วงเลยไปแล้ว การระลึกถึงความทรงจำที่เลวร้าย ความวิตกกังวลล่วงหน้า ความหวาดกลัวต่อภัยทุกรูปแบบ การต้องเผชิญกับโลกธรรมฝ่ายลบ การถูกอารมณ์ปรารถนาบีบคั้นใจ การประสบปัญหาที่ไม่มีทางออก การถูกไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะแผดเผาใจเป็นต้น ความทุกข์เหล่านี้รวมอยู่ในคำว่าโทมนัส คือความทุกข์ใจ เก้า อุปายาสะ ทุกข์เนื่องมาแต่ความคับแค้นใจ การต้องอยู่ในภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก การต้องอยู่ในภาวะถูกผู้มีอำนาจมากกว่าเอาเปรียบ หรือข่มเหงทำร้ายแล้วไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ การต้องประสบปัญหาที่ไม่สามารถบอกเล่าให้ใครฟังได้ ต้องเก็บเป็นความลับไว้แต่เพียงผู้เดียวเป็นต้น เก้า ทุกข์เนื่องมาแต่ ความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก การต้องเจอหน้าบุคคลที่ทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ ชื่อเสียงเสียหาย การถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ การต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกหน้าแตก การต้องเจอกับมลพิษทางเสียง การต้องเจอกับคน สัตว์ สิ่งของ เหตุการณ์ สภาวะ อายตนะภายนอกที่เราไม่อยากเจอ การได้ประสบกับความโชคร้ายต่างๆ เป็นต้น ความรู้สึกเหล่านี้แหละ คือทุกข์ เพราะการประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก สิบ ทุกข์เนื่องมาแต่ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ความรักบุคคลหรือสัตว์สิ่งของเริ่มต้นขึ้นเมื่อได้ประสบกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก่อให้เกิดความสุขกายสุขใจขึ้นมา จึงยึดมั่นเป็นแหล่งความสุขอย่างเหนียวแน่น เมื่อมีปัจจัยทำให้ต้องพลัดพรากจากกัน เพราะคนนั้นหรือสิ่งนั้นเป็นฝ่ายพลัดพรากจากเรา หรือเราเป็นฝ่ายจำพรากจากสิ่งนั้นก็ตาม ความทรมานใจจะเกิดขึ้นทันที ถ้ารักน้อย ความทรมานใจก็เกิดน้อย ถ้ารักมากก็ทรมานปานจะขาดใจตาย สิบเอ็ด ทุกข์เนื่องมาแต่ ความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น โดยธรรมชาติของชีวิตแล้ว ความปรารถนาจะมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง เมื่อชีวิตมีทุกข์ ก็พยายามดิ้นรนหนีทุกข์ เมื่อเห็นสิ่งที่จะมาช่วยดับหรือบรรเทาทุกข์ได้ ก็ย่อมต้องมีความปรารถนาในสิ่งนั้น เช่น ยามหิว เราก็ต้องการอาหาร ยามป่วยไข้ เราก็ต้องการหยูกยา ยามอากาศเลวร้าย เราก็ต้องการเครื่องนุ่งห่มที่รู้สึกสบาย ยามมีภัย เราก็ต้องการพ้นภัยเป็นต้น เพียงแค่ความทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่ก็มากพอแล้ว แต่เมื่อมองเห็นสิ่งที่จะสามารถช่วยดับทุกข์หรือบรรเทาทุกข์ได้ก็อยากได้ เมื่ออยากได้ แต่ไม่ได้สมประสงค์ ความทุกข์ทางใจ เพราะไม่สมปรารถนา ก็จะเกิดเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ขึ้นมาอีก สอง เมื่อยามชีวิตไม่มีทุกข์รบกวน บุคคลจะมุ่งมองไปยังสิ่งที่คิดว่าจะนำความสุขมาให้ตน ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ มหาสารชาดกว่า เมื่อมีข้าวปลาบริบูรณ์ ย่อมต้องการคนที่รัก นี่แหละใจมนุษย์ ย่อมเป็นเช่นนี้เสมอ คือตกเป็นทาสของความอยากอยู่ร่ำไป เช่น รักเขาแต่เขาไปรักคนอื่นก็เป็นทุกข์ เห็นเฟอร์นิเจอร์ชีวิตสวยๆ อยากได้แต่ไม่มีปัญญาซื้อก็เป็นทุกข์ อยากได้ของเล่นบางอย่าง แต่พ่อแม่ไม่ซื้อให้ก็เป็นทุกข์ อยากไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไกลๆบ้าง แต่ครอบครัวไม่อนุญาตก็เป็นทุกข์ ทุ่มเททำงานเหนื่อยแทบตาย แต่เจ้านายไม่เคยชมสักคำก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าอธิบายและสรุปทุกข์ข้อนี้ไว้ว่า การไม่ได้อารมณ์ที่ปรารถนาเป็นทุกข์เป็นอย่างไร คือ เหล่าสัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา เกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ ขอเราอย่าได้มีความเกิดเป็นธรรมดา หรือขอความเกิดอย่าได้มาถึงเราเลย ข้อนี้ไม่พึงสำเร็จได้ตามความปรารถนา นี้เรียกว่าการไม่ได้อารมณ์ที่ปรารถนาเป็นทุกข์ เหล่าสัตว์ผู้มีความแก่เป็นธรรมดา เหล่าสัตว์ผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เหล่าสัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา เหล่าสัตว์ผู้มีความเศร้าโศก ความรำพัน ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นเป็นธรรมดา ต่างก็เกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ ขอเราอย่าได้เป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ขอเราอย่าได้เป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ขอเราอย่าได้เป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา ขอเราอย่าได้เป็นผู้มีความเศร้าโศก ความรำพัน ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นเป็นธรรมดาเลย ขอความแก่ ความเจ็บไข้ ความตาย ความเศร้าโศก ความรำพัน ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นอย่าได้มาถึงเราเลย ข้อนี้ไม่พึงสำเร็จได้ตามความปรารถนา นี้เรียกว่าการไม่ได้อารมณ์ที่ปรารถนาเป็นทุกข์ ทุกข์ แม้จะมีอยู่มากมายหลายอย่าง แต่เหตุแห่งทุกข์โดยย่อแล้วมีเพียงสองอย่างเท่านั้น คือ หนึ่ง ทุกข์ทางกาย มีสาเหตุมาจากการเกิดอย่างเดียว เป็นทุกข์ที่ไม่ละเว้นใครเลย ไม่ว่าปุถุชนหรืออริยะ แม้แต่พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าก็ล้วนได้รับเสมอเหมือนกันหมด เพราะร่างกายของแต่ละคนประกอบขึ้นจากธาตุสี่ ขันธ์ห้าเหมือนกันหมด เมื่อโดนของมีคมบาดปุถุชนเจ็บอย่างไร อริยบุคคลก็เจ็บอย่างนั้น เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ปุถุชนหนาวอย่างไร อริยบุคคลก็หนาวอย่างนั้น เมื่อขาดน้ำและอาหาร ปุถุชนหิวกระหายอย่างไร แม้พระพุทธเจ้าก็หิวกระหายอย่างนั้น สอง ทุกข์ทางใจ มีสาเหตุมาจากกิเลสอย่างเดียว แม้ร่างกายของทุกคนจะเสมอกันด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า แต่ในส่วนของจิตใจนั้นไม่เสมอกันด้วยกิเลส หมายความว่าปริมาณของกิเลสแต่ละคนขึ้นอยู่กับสติปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝนทางใจที่เรียกว่าสมถวิปัสสนา มีสติปัญญามากกิเลสก็น้อย มีสติปัญญาน้อยกิเลสก็มีมาก ใครมีกิเลสมาก คนนั้นก็มีทุกข์มาก ใครมีกิเลสน้อย คนนั้นก็มีทุกข์น้อย ทุกข์ของปุถุชนที่ยังต้องได้รับในอนาคต ระหว่างที่ยังต้องท่องไปในสังสารวัฏมีปริมาณมากเปรียบด้วยภูเขา ทุกข์ของพระโสดาบันที่ต้องประสบในอนาคตมีปริมาณน้อยเปรียบด้วยกำปั้นเท่านั้น ส่วนทุกข์ของพระอรหันต์ ทุกข์ของพระพุทธเจ้า ได้ปราศนาการไปหมดแล้ว ทุกข์ทางใจทั้งหมดทั้งมวล เมื่อกล่าวโดยสรุปก็มีอยู่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือทุกข์เพราะอุปาทาน หรือทุกข์เพราะความยึดมั่นในขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นเราหรือตัวตนของเรา ถ้ายึดขันธ์ห้าเป็นเราเมื่อใด ก็เป็นอันยึดทุกข์มาด้วย เพราะทุกข์ไม่ได้มีอยู่ที่ใดเลย นอกจากในขันธ์ห้าเท่านั้น วางอุปาทานขันธ์ด้วยปัญญาได้เมื่อใด ทุกข์ก็เป็นอันถูกวางลงด้วยเมื่อนั้น การปรารถนาความสุขก็คือปรารถนาการเกิด ปรารถนาการเกิดก็คือปรารถนาการมีขันธ์ ปรารถนาการมีขันธ์ก็คือปรารถนาทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์อยู่ที่ขันธ์ห้าฉันใด ความดับแห่งทุกข์ก็อยู่ที่ขันธ์ห้าฉันนั้น ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องทุกข์ไว้เป็นอเนกปริยายดังนี้ ก็ด้วยมีพุทธประสงค์ให้เราได้เห็นต้นสายปลายเหตุแห่งทุกข์ในปัจจุบัน ว่ามีกระบวนการเกิดขึ้นอย่างไร และจะดับกระบวนการเกิดทุกข์ได้อย่างไร ด้วยการพิจารณาทุกข์ทั้งสิบเอ็ดอย่างนี้โดยแยบคาย หรือแม้พิจารณาทุกข์เพียงข้อเดียว แล้วส่งผลให้จิตเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายการเกิด เบื่อหน่ายการเดินทางไกลในสังสารวัฏ ก็นับว่าการพิจารณาทุกข์กระทำได้อย่างถูกต้องแล้ว ให้คำนึงถึงสารัตถะเป็นหลัก อย่าไปเสียเวลาตีความหมายที่ไร้ประโยชน์เลย ความรู้เพียงอย่างเดียวที่ใช้แก้ปัญหาได้ ย่อมมีประโยชน์มากกว่าความรู้ตั้งร้อยที่ใช้แก้ปัญหาไม่ได้ พิจารณาทุกข์เพียงข้อเดียว แล้วทำให้จิตเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ดีกว่าพิจารณาธรรมตั้งร้อย แต่จิตยังยินดีในกามและการเกิดอยู่อีก ขั้นตอนต่อไปที่จะต้องกระทำเป็นลำดับจากนี้ คือการภาคเพียรพยายามดำเนินตามมรรควิธี เพื่อดับปัจจัยแห่งการเกิดทุกข์ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ดังที่พรรณนามาแล้ว และดังที่จะกล่าวต่อไปเถิด